สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารสำคัญมากๆชิ้นหนึ่งค่ะ ก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ว่าแผน สิบห้า ซึ่งแผนนี้ก็เหมือนเป็นแผนที่นำทางประเทศไทยไปอีก ห้า ปีเลยนะคะ คือตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
ครับผม ซึ่งแผน สิบสาม นี่เอ่อต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เอกสารของรัฐที่ออกมาตามรอบปกตินะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือหลักเลย ที่จะเอายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งภาพมันใหญ่มาก มาทำให้เอ่อจับต้องได้มากขึ้นในช่วง ห้า ปีนี้ แล้วก็ยังเป็นกรอบให้หน่วยงานรัฐต่างๆ เนี่ยเอาไปใช้ทำแผนงานของตัวเองของงบประมาณอะไรแบบนั้นด้วยครับ
อืมหืม
ที่สำคัญมาก ๆ คือแผนฉบับนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่เอ่อท้าทายมาก ๆ ครับ ทั้งเรื่องผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่เราเพิ่งผ่านมา แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเร็วมาก ปัญหาโลกร้อน สังคมสูงวัย ไหนจะเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศอีก คือเยอะมากครับ
ฟังดูเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญจริง ๆ นะคะ งั้นวันนี้เรามาลงลึกกันดีกว่าค่ะว่าจริง ๆ แล้วในแผนที่ สิบสาม เนี่ยมีอะไรเป็นสาระสำคัญบ้าง มีอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจหรือต่างจากแผนก่อนๆ แล้วมันจะส่งผลต่อทิศทางประเทศไทย หรืออาจจะส่งผลต่อพวกเรายังไงบ้างใน ห้า ปีข้างหน้านี้ค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมคร่าวๆก่อนนะคะ แผนที่ สิบสาม นี้ประกาศใช้โดยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมาตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปลายปี หกสิบห้า มีผลบังคับใช้ ครอบคลุมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ค่ะ
ถ้าเรามองในเชิงโครงสร้างนะครับ แผนที่ สิบสาม นี้ถือเป็นแผนระดับ สอง คืออยู่ตรงกลางระหว่างยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแผนระดับ หนึ่ง แล้วก็เชื่อมลงไปสู่แผนปฏิบัติการของกระทรวงกรมต่างๆ ที่เป็นแผนระดับ สาม ครับ
อ๋อ เป็นตัวกลางเชื่อมโยงนโยบายภาพใหญ่สู่การปฏิบัติ
ใช่ครับ แต่ความน่าสนใจของแผนที่ สิบสาม ไม่ใช่แค่เป็นตัวกลางเฉยๆนะครับ แต่เหมือนส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนว่าเอ่อต้องการปรับกระบวนทัศน์ คือเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนแนวทางการพัฒนาประเทศครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ
คำว่าปรับกระบวนทัศน์นี่ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยค่ะ มันหมายถึงอะไรคะในทางปฏิบัติ แบบว่าจะต่างจากเดิมยังไง
คือแทนที่จะวางแผนแบบเอ่อกว้างๆ ครอบคลุมทุกเรื่องไปหมด เหมือนที่เคยทำมา แผน สิบสาม พยายามจะโฟกัสครับ โฟกัสไปที่ประเด็นสำคัญสำคัญที่มองว่า เฮ้ย ห้า ปีนี้ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ เพื่อรับมือกับความท้าทายที่มันซับซ้อน รุนแรงที่เราคุยกันตอนต้น แล้วก็เพื่อสร้างฐานให้เราเติบโตแบบยั่งยืนได้จริง ๆ ในระยะยาว ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือโตแบบเอ่อไม่มั่นคงอีกต่อไป
อื
ซึ่งกระบวนการทำแผนอ่ะเขาก็พยายามสะท้อนตรงนี้ด้วยนะครับ มีการดึงคนหลาย ๆ กลุ่มเข้ามามีส่วนร่วม สังเคราะห์ข้อมูลรอบด้านเลย ทั้งสถานการณ์ปัจจุบัน บทเรียนเก่า ๆ แล้วก็แนวโน้มโลกด้วยครับ
ฟังดูตั้งใจจะเปลี่ยนจริง ๆ นะคะ แล้วอะไรคือแกนหลักหรือหลักการสำคัญที่แผนฉบับนี้ยึดถือในการปรับกระบวนทัศน์ครั้งนี้คะ
ครับ หน้าแผนนะเขาวางไว้เหมือนมีเสาหลักอยู่ สี่ ต้นครับ ที่เป็นแนวคิดสำคัญของแผน สิบสาม ต้นแรกเลยคือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้จริง ๆ ก็เป็นหลักการเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่แผนนี้เน้นคำว่าสืบสาน รักษา ต่อยอด คือยังคงยึดหลักความมีเหตุผล พอประมาณ มีภูมิคุ้มกันที่ดี บนฐานความรู้ คุณธรรม แต่ที่สำคัญคือ เน้นการสร้างสมดุลครับ สมดุลในทุกมิติเลย ทั้งเรื่องการแข่งขันกับการพึ่งตนเอง การเติบโตกับการกระจายประโยชน์ หรือการพัฒนาเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อม และก็รวมถึงการบริหารความเสี่ยงด้วย
ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วเสาต้นที่สองล่ะคะ
ต้นที่ สอง นี่เอ่อสำคัญมากในยุคนี้เลย คือการสร้างความสามารถในการล้มแล้วลุกไวหรือ resilience เพราะโลกยุคนี้มันผันผวนมากเลยนะครับ อย่างที่บอกไป ทั้งโรคระบาด วิกฤตเศรษฐกิจภัยธรรมชาติ คือเราต้องไม่ใช่แค่เอาตัวรอดไปวันๆ แต่ต้องแกร่งขึ้น ต้องพร้อมปรับตัว แล้วก็ฟื้นกลับมาได้เร็วเมื่อเจอปัญหาครับ
คำว่าล้มแล้วลุกไวเนี่ยฟังดูไม่ใช่การตั้งรับนะคะ เหมือนต้องสร้างภูมิคุ้มกันเตรียมพร้อมไว้เลย แล้วมันมีระดับของมันไหมคะ
มีครับ ในแผนเขามองการสร้าง resilience เป็น สาม ระดับเลยนะครับ ระดับแรกคืออยู่รอด survival อันนี้คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเลย แก้จุดอ่อนเร่งด่วน ให้รับมือวิกฤตได้ เช่น ระบบสาธารณสุขที่ดีขึ้น รับมือโรคระบาดได้ ระดับที่ สอง คือพอเพียง sufficiency อันนี้คือเริ่มมั่นคงขึ้น ปรับตัวได้ดีขึ้น มีความพร้อมมากขึ้น เช่น มีความมั่นคงทางอาหาร พลังงาน หรือมีระบบสวัสดิการที่รองรับกลุ่มเปราะบางได้ดี และระดับสูงสุดคือยั่งยืน sustainability อันนี้คือมองไปถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยครับ เพื่อให้เราเติบโตได้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว เช่น เปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาด หรือพัฒนาทักษะคนให้ทันโลกอนาคต
อ๋อ เข้าใจภาพชัดขึ้นเลยค่ะ มีระดับของการรับมือ แล้วเสาต้นที่ สาม คืออะไรคะ
ต้นที่ สาม คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ หรือ เอส ดี จี ครับ อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ทั่วโลกเขามุ่งไปกันอยู่แล้ว หัวใจสำคัญคือแนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง Leave no one behind คือการพัฒนาต้องทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่บางกลุ่ม แล้วก็ต้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังด้วย
ค่ะ และเสาต้นสุดท้าย
ตอนสุดท้ายที่ช่วงนี้เราได้ยินกันบ่อยมาก คือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี Economy อันนี้คือการมองว่าเราจะเอาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม มาสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว คือทรัพยากรชีวภาพ ควบคู่ไปกับการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยลง เป็นการเปลี่ยนโมเดลการผลิตการบริโภคไปเลยครับ ให้มันยั่งยืนมากขึ้น
แต่ เอ๊ะ พอพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงกับการเร่งโตด้วย บี ซี จี นี่บางทีฟังดูเหมือนจะเอ่อสวนทางกันนิดนึงนะคะ แผนมพพยายามจะหาจุดสมดุลตรงนี้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ขัดแย้งกันซะทีเดียวนะครับ แผนเนี่ยพยายามมองว่า บี ซี จี เนี่ยคือการสร้างการเติบโตแบบมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่เน้นปริมาณเยอะๆ คือเน้นใช้ทรัพยากรอย่างฉลาด มีประสิทธิภาพ ลดของเสีย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักความพอประมาณ มีเหตุผลของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วการทำ บี ซี จี มันก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจด้วย ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศในบางเรื่องได้ในระยะยาว มันคือการหาจุดลงตัวระหว่างการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ กับการดูแลโลกและสังคมไปพร้อมๆกันครับไทยเราอยู่ตรงไหน สถานการณ์เป็นยังไง มีจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสความท้าทายอะไรบ้าง ซึ่งเขาก็วิเคราะห์ไว้สี่มิติหลักๆ เลยครับ
มีมิติไหนบ้างคะ แล้วภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษไหม
มิติแรกเลยก็คือเศรษฐกิจครับ ภาพรวมคือเรายังเก่งเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะ แต่ปัญหาเดิมๆที่แก้ไม่ตกจริง ๆ คือ ติดกับดักรายได้ปานกลางมานานมาก เพราะโครงสร้างเศรษฐกิจเรายังพึ่งพาการส่งออกกับการท่องเที่ยวมากไปหน่อย ความสามารถในการผลิตจริง ๆ หรือผลิตภาพต่อหน่วยมันยังไม่สูงพอ พอเจอโควิดเข้าไปนี่โอ้โห เห็นแผลชัดเลย เศรษฐกิจหดตัวแรงมากหนี้ครัวเรือนก็พุ่งสูงปรี๊ดเลยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องหนี้ครัวเรือนนี่น่าห่วงจริง
แต่ในวิกฤตมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่นะครับ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลที่มาแรงมาก สังคมสูงวัยก็ทำให้ตลาดสุขภาพโต หรือกระแสใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่เปิดทางให้ บี ซี จี นี่แหละครับ
ๆ เรื่องติดกับดักรายได้ปานกลางนี่พูดกันมานานมากเลยนะคะ แผน สิบสาม มีมุมมองใหม่ๆ หรือมีแนวทางอะไรที่จะมาปลดล็อกเรื่องนี้แบบจริง ๆ จังๆไหมคะ
ครับ แผนนี้พยายามจะตอบโจทย์นี้โดยตรงเลย ผ่านการตั้งเป้าหมาย แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าหมุดหมาย ซึ่งเราจะคุยกันต่อไปนะครับ ที่เน้นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ไปสู่อุตสาหกรรมบริการที่ใช้เทคโนโลยี ใช้นวัตกรรมมากขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มให้สูงขึ้น อย่างเรื่องที่เราได้ยินบ่อยๆ เช่น รถ อี วี การแพทย์มูลค่าสูง หรือเกษตรอัจฉริยะอะไรพวกนี้ครับ หัวใจคือต้องเปลี่ยนจากการเน้นปริมาณ ไปเน้นคุณภาพและมูลค่าให้ได้จริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมิติอื่น ๆ ล่ะคะ สังคม สิ่งแวดล้อม ภาครัฐ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ครับ มิติสังคมก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ เรื่องดีคือภาพรวมความยากจนลดลง แต่ปัญหาใหญ่ที่เรื้อรังจริง ๆ คือความเหลื่อมล้ำครับ มันยังสูงมาก ทั้งเรื่องรายได้ ทรัพย์สิน โอกาสเข้าถึงบริการดีๆ หรือแม้แต่โอกาสทางธุรกิจที่ เอส เอ็ม อี อย่างโตยาก โควิดก็ยิ่งซ้ำเติมปัญหานี้เข้าไปอีก
อืม
แถมเรายังเจอโจทย์ใหญ่มากคือ สังคมสูงวัย ที่เราเข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วมาก กระทบทั้งตลาดแรงงานที่อาจจะขาดคน แล้วก็ภาระงบประมาณด้านสวัสดิการต่างๆ ส่วนเรื่องการพัฒนาคน การศึกษาก็ดีขึ้นแหละครับ แต่คุณภาพการศึกษาหรือทักษะแรงงานของเราก็ยังเอ่อยังไม่ค่อยตอบโจทย์โลกยุคใหม่เท่าที่ควร ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้กันต่อไป
สังคมสูงวัยที่มาเร็วขนาดนี้นอกจากเรื่องแรงงานขาดแคลนแล้ว มันส่งผลต่อโครงสร้างงบประมาณประเทศเยอะมากไหมคะ
โอ้ เยอะมากครับ เพราะรายจ่ายด้านสุขภาพ สวัสดิการผู้สูงอายุมันจะเพิ่มขึ้นเร็วมาก สวนทางกับรายได้ภาษีที่อาจจะลดลง เพราะคนวัยทำงานน้อยลง อันนี้เป็นความท้าทายเรื่องความยั่งยืนทางการคลังที่สำคัญมากๆครับ ซึ่งในแผนก็พยายามมองเรื่องการปฏิรูประบบบำนาญ การส่งเสริมการออม การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายภาครัฐด้วยเหมือนกัน
ค่ะ มาต่อกันที่มิติทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบ้างค่ะ ประเทศไทยเราก็ถือว่าโชคดีนะคะ มีฐานทัพฐานทรัพยากรค่อนข้างดี แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เสื่อมโทรมลงไปเยอะเหมือนกัน จากการพัฒนาที่ไม่สมดุลในอดีต
ใช่ครับ ปัญหาที่เราคุ้นๆกันดี ทั้งป่าไม้ที่ยังต่ำกว่าเป้า น้ำท่วมน้ำแล้งที่รุนแรงซ้ำซาก ขยะล้นเมือง มลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็ยังหนักอยู่
ใช่เลยค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่กระทบทุกคนจริง ๆ
แต่ก็มีสัญญาณบวกอยู่บ้างนะครับ เช่นเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก ที่ผ่านมาเราทำได้ดีกว่าเป้าเดิมด้วยซ้ำ แต่ว่าเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิมเยอะ อย่าง Carbon Neutrality หรือ Net Zero เนี่ย ก็ยังต้องเร่งเครื่องกันอีกเยอะเลยครับ
ค่ะ แล้วมิติสุดท้ายการบริหารภาครัฐล่ะคะ
สุดท้ายคือมิติการบริหารจัดการภาครัฐครับ ก็มีความก้าวหน้าเรื่องรัฐบาลดิจิทัลอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังติดปัญหาคอขวดเดิมๆ คือ โครงสร้างที่อาจจะใหญ่เทอะทะไปหน่อย กฎระเบียบที่อาจจะล้าสมัย ข้อมูลระหว่างหน่วยงานก็ยังไม่ค่อยเชื่อมกันเท่าไหร่ เรื่องคอร์รัปชันก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องแก้ไข ความมั่นคงปลอดภัยทั้งทางกายภาพ และโดยเฉพาะทางไซเบอร์นี่ก็ท้าทายขึ้นเรื่อยๆ แต่จุดแข็งอย่างหนึ่งของเราคือ ภาคประชาสังคมค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ แม้ว่าอาจจะยังต้องการการสนับสนุนที่เป็นระบบมากกว่านี้หน่อย
ฟังดูแล้ว โอ้โห ความท้าทายรอบด้านจริง ๆ นะคะ ทั้งปัญหาเก่าที่สะสมมานาน บวกกับโจทย์ใหม่ ๆ ที่โลกกำลังเจอ แล้วแผนที่ สิบสาม ตั้งเป้าหมายหลักไว้อย่างไรบ้างคะ เพื่อจะนำพาประเทศฝ่าความท้าทายเหล่านี้ไปให้ได้
ครับ วัตถุประสงค์หลักที่แผนเขาประกาศไว้ชัดเจนเลยคือ พลิกโฉมประเทศไทยสู่ สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนคำว่าพลิกโฉมนี่แหละครับ คือ keyword สำคัญเลย มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ แต่คือต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง
แล้วการพลิกโฉมที่ว่านี้เราจะวัดผลเป็นรูปธรรมได้ยังไงบ้างคะ มีเป้าหมายอะไรที่จับต้องได้ไหม
ๆ มีครับ เขามีเป้าหมายหลักอยู่ ห้า ประการ ที่พยายามจะวัดผลการเปลี่ยนแปลงนี้ให้เห็นชัดๆ หนึ่ง. ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้เป็นเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมมากขึ้น ตั้งเป้าเลยว่าจะเพิ่มรายได้ต่อหัวให้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ สอง. พัฒนาคนให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีทักษะพร้อมสำหรับโลกยุคใหม่ อันนี้วัดด้วยดัชนีความก้าวหน้าของคน Human Achievement Index ให้สูงขึ้น สาม. สร้างสังคมที่เป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำลง โดยเฉพาะช่องว่างรายจ่ายระหว่างกลุ่มคนรวยสุดกับจนสุด ให้แคบลงกว่าเดิมมาก ๆ สี่. มุ่งสู่ความยั่งยืน เปลี่ยนการผลิตการบริโภคให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับกรณีปกติภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้า. เสริมสร้างความสามารถรับมือความเสี่ยงทำให้ประเทศเราพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงวิกฤตต่างๆ ได้ดีขึ้น อันนี้วัดจากอันดับความสามารถในด้านต่างๆ เช่น การรับมือโรคระบาด ความเสี่ยงภูมิอากาศ หรือการแข่งขันด้านดิจิทัล ประสิทธิภาพภาครัฐอะไรพวกนี้ครับ
เข้าใจเป้าหมายใหญ่ ห้า ด้านแล้วค่ะ แต่ที่ได้ยินบ่อยๆ เลยคือคำว่า สิบสาม หมุดหมาย อันนี้คืออะไรคะ แล้วมันสัมพันธ์กับ ห้า เป้าหมายนี้ยังไง ทำไมต้องมีถึง สิบสาม หมุดหมายเลยคะ
ครับ หมุดหมายหรือ milestones เนี่ย เปรียบเสมือนวาระการพัฒนาที่สำคัญมาก ๆ สิบสาม เรื่องครับ ที่แผนนี้ต้องการจะผลักดันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมให้ได้ภายใน ห้า ปีนี้แหละ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหลัก ห้า ประการที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ครับ การมีหมุดหมายที่มันชัดเจนขึ้นมาเนี่ย มันช่วยให้หน่วยงานต่างๆทำงานร่วมกันได้ตรงเป้ามากขึ้น เหมือนเราปักธงไว้เลยว่า ห้า ปีนี้ เราจะเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษมากๆบ้าง ซึ่ง สิบสาม หมุดหมายนี้เขาก็แบ่งเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ ครับ
มีกลุ่มอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ กลุ่มแรกคือ มิติภาคการผลิตและบริการเป้าหมาย อันนี้เน้นเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงเลย มี หก หมุดหมาย เช่นทำยังไงให้ไทยเป็นผู้นำด้านเกษตรมูลค่าสูง ท่องเที่ยวคุณภาพดีและยั่งยืน เป็นฐานผลิต อี วี สำคัญ เป็นศูนย์กลางการแพทย์มูลค่าสูง เป็นประตูการค้าและโลจิสติก แล้วก็เป็นศูนย์กลางดิจิทัลของอาเซียน กลุ่มที่ สอง คือ มิติโอกาสและความเสมอภาค อันนี้เน้นแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ มี สาม หมุดหมายคือทำยังไงให้ เอส เอ็ม อี ไทยแข็งแกร่งขึ้น สร้างพื้นที่และเมืองให้น่าอยู่ เป็นเมืองอัจฉริยะ แล้วก็ลดความยากจนข้ามรุ่น พร้อมกับสร้างความคุ้มครองทางสังคมให้ดีขึ้น กลุ่มที่ สาม คือ มิติความยั่งยืน อันนี้เน้นสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลย มี สอง หมุดหมายคือ สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนและสังคมคาร์บอนต่ำ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติและภาวะโลกร้อน กลุ่มสุดท้ายคือ มิติปัจจัยผลักดันการพลิกโฉม อันนี้เป็นเหมือนตัวเร่งให้หมุดหมายอื่นๆ มันสำเร็จได้ มี สอง หมุดหมายคือ การพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะสูงตอบโจทย์อนาคต และการสร้างภาครัฐที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพครับ
เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็กลไกภาครัฐเองด้วย ในบรรดา สิบสาม หมุดหมายนี้มีอันไหนที่ดูจะเป็นหัวใจสำคัญ หรือเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษไหมคะ
จริง ๆ ต้องบอกว่าทุกหมุดหมายมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับ มันต้องไปด้วยกัน แต่ถ้าให้ลองยกตัวอย่างที่สะท้อนการปรับกระบวนทัพที่เราคุยกันชัดๆเลย อาจจะลองดูหมุดหมายที่ สาม ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่สำคัญของโลก
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเป็นฐานใหญ่มากๆของเรามานาน การจะเปลี่ยนไป อี วี นี่ถือว่าท้าทายสุดๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลย แต่ก็เป็นโอกาสที่ใหญ่มากเหมือนกัน เพราะเทรนด์โลกมันมาทางนี้แน่ ๆ ครับ ถ้าเราไม่ปรับตัวตอนนี้ก็อาจจะตกขบวนได้ง่าย ๆ ครับ แผนนี้เลยตั้งเป้าชัดเจนมากว่าจะผลักดันให้ไทยเป็นฐานผลิต อี วี ให้ได้ ไม่ใช่แค่ประกอบรถนะครับ แต่รวมถึงชิ้นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะแบตเตอรี่ด้วย กลยุทธ์สำคัญที่เขาพูดถึงคือ ต้องสร้างตลาดในประเทศก่อนเลย ทั้งออกมาตรการจูงใจทางภาษี หรือไม่ใช่ภาษี ส่งเสริมให้รถราชการ รถสาธารณะ หันมาใช้ อี วี ควบคู่ไปกับการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ให้เขามาตั้งฐานผลิตเทคโนโลยีหลัก ๆ ในบ้านเรา แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องช่วยเหลือผู้ประกอบการเดิมที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานปัจจุบัน ให้เขาปรับตัวได้ทันด้วยครับ
การจะเปลี่ยนเป็นฐานผลิต อี วี นี่ แล้วผู้ประกอบการชิ้นส่วนเดิมๆ โดยเฉพาะรายเล็กรายน้อย เขาจะปรับตัวกันทันไหมคะ อันนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกัน มีกลไกช่วยเหลือหรือรองรับตรงนี้ชัดเจนแค่ไหนคะ
ผู้ประกอบการเดิมให้เข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนสายการผลิต รวมถึงการพัฒนาทักษะแรงงานเดิม ให้รองรับอุตสาหกรรม อี วี ด้วย แต่แน่นอนว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคงต้องอาศัยการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากๆ ระหว่างภาครัฐเอกชนรายใหญ่แล้วก็ เอส เอ็ม อี เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านนี้มันส่งผลกระทบต่อคนตัวเล็กตัวน้อยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะ น่าจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยเรื่องนี้ อีกหมุดหมายที่น่าสนใจมาก ๆ และเชื่อมโยงกับหลักการ บี ซี จี ที่เราคุยกันตอนต้น ก็คือหมุดหมายที่ หนึ่งจุดห้า ไทยเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปมูลค่าสูง อันนี้จะเปลี่ยนโฉมภาคเกษตรไทยได้จริง ๆ ไหมคะ
ครับ เป้าหมายใหญ่เลยคือเปลี่ยนวิธีคิดของภาคเกษตร จากเดิมที่อาจจะเน้น ปลูกเยอะๆ แต่ได้ราคาถูก ไปสู่ปลูกอย่างมีคุณภาพ เน้นน้อยแต่ได้มาก ได้ราคาสูง โดยใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม และก็แนวคิด บี ซี จี เข้ามาช่วย เช่น การทำเกษตรแม่นยำ เกษตรอินทรีย์ การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ อาหารฟังก์ชัน หรือแม้แต่พลังงานชีวภาพ กลยุทธ์หลักๆ ก็คือ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเกษตรกร การพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของตลาดมูลค่าสูง การสร้างแบรนด์สินค้าเกษตรไทย แล้วก็ต้องแก้ปัญหาพื้นฐานเดิมๆด้วยครับ ทั้งเรื่องน้ำ เรื่องที่ดินทำกิน การเข้าถึงตลาด แหล่งทุนของเกษตรกรรายย่อยด้วย
เกษตรมูลค่าสูงนี่ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ในความเป็นจริงเกษตรกรรายย่อยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของภาคเกษตรเลย เขาจะเข้าถึงเทคโนโลยีหรือเข้าถึงตลาดมูลค่าสูงพวกนี้ได้จริงแค่ไหนคะ นี่น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย การจะทำให้เกษตรกรรายย่อยส่วนใหญ่สามารถเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี นวัตกรรม หรือข้อมูลการตลาดได้จริง ๆ เนี่ย คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จเลยครับ ในแผนก็พูดถึงเรื่องการพัฒนาระบบฐานข้อมูลเกษตร การส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร การสร้างแพลตฟอร์มกลาง หรือการสนับสนุนเงินทุนต่างๆ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าการจะยกระดับเกษตรกรจำนวนมากขนาดนี้มันต้องใช้เวลา ความต่อเนื่องของนโยบาย และก็ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันเกษตรกรเองด้วยครับ ไม่ใช่แค่รอภาครัฐอย่างเดียว
ฟังดูแล้วทั้งเรื่อง อี วี และเกษตรมูลค่าสูง รวมถึงหมุดหมายอื่น ๆ ที่เราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมด เช่นท่องเที่ยวคุณภาพ การแพทย์ หรือการพัฒนาเมืองต่างๆ ล้วนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องอาศัยการลงทุน การปรับตัว และก็ความร่วมมือครั้งใหญ่มาก ๆ จริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ หมุดหมายอื่นๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ทั้งเรื่องการท่องเที่ยวคุณภาพที่ต้องเน้นความยั่งยืนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ปริมาณ การแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง ที่เรามีศักยภาพอยู่แล้ว เรื่องโลจิสติกที่จะเชื่อมไทยกับภูมิภาคให้ดีขึ้น หรือการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ เป็นเมืองอัจฉริยะ การลดความเหลื่อมล้ำ สร้างตาข่ายทางสังคมที่เข้มแข็ง การจัดการสิ่งแวดล้อม รับมือโลกร้อน ไปจนถึงการพัฒนากำลังคน และปฏิรูปภาครัฐให้ทันสมัย คือทั้งหมดนี้มันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ เหมือนเฟืองหลาย ๆ ตัวที่ต้องหมุนไปพร้อม ๆ กัน มันถึงจะเกิดการพลิกโฉมประเทศได้อย่างที่ตั้งเป้าไว้จริง ๆ
ค่ะ สรุปแล้วแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสาม ก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวที่ค่อนข้าง เอ่อ ทะเยอทะยานไม่น้อยเลยนะคะสำหรับการพาประเทศไทยก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ ที่รุมเร้าอยู่ และมุ่งไปสู่อนาคตที่อยากจะเป็นคือ สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน โดยมี สิบสาม หมุดหมายเป็นเหมือนดาวนำทางที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม
ถูกต้องครับ การมีแผนที่ดี มีทิศทางที่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากนะครับ แต่ความท้าทายที่แท้จริงมันอยู่หลังจากนี้ คือการนำแผนนี้ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์จริง ๆ ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยพลังจากทุกภาคส่วนเลย ไม่ใช่แค่ภาครัฐอย่างเดียว จะรวมถึงภาคเอกชน ประชาสังคม และพวกเราทุกคนประชาชนทุกคนด้วยครับ และก็ต้องมีการติดตามประเมินผลปรับปรุงกันอย่างต่อเนื่องด้วย ถึงจะไปถึงเป้าหมายได้จริงครับ
จริงด้วยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดสำหรับพวกเราทุกคนที่กำลังฟังอยู่ หรือสำหรับตัวเราเองด้วยนะคะว่า แผนที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันจะถูกทำให้กลายเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน แล้วในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา หรือเป็นองค์กรต่างๆ เนี่ย เราจะเข้ามามีส่วนร่วมในการพลิกโฉมประเทศไทยครั้งนี้ได้อย่างไรบ้าง หรือจริง ๆ แล้วอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่รออยู่ข้างหน้า ซึ่งอาจจะไม่ได้เขียนไว้ในแผน มันคืออะไรกันแน่ ลองนำประเด็นเหล่านี้กลับไปขบคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ